สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
อาม เฮ้ย เฮ้ยอามทำไร
เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ศูนย์อำนวยการปราบปรามยาเสพติดกองบัญชาการตำรวจนครบาล กองบังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลและสืบนครบาลห้า เปิดปฏิบัติการเด็ดปีกสาวเด็กเอ็นขยี้หนุ่มบาร์โฮส สามารถจับกุมตัวผู้ต้องหา พร้อมตรวจยึดของกลางยาเสพติด วัตถุออกฤทธิ์ประเภทสอง เคตามีนจำนวน ยี่สิบ ถุง หัวเชื้อผสมอาหารวัตถุดิบผสมหัวบุหรี่ไฟฟ้าอุปกรณ์แพ็คส่งเครื่องซีลเป็นจำนวนมาก แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันจำหน่ายวัตถุออกฤทธิ์ประเภทสอง โดยมีไว้เพื่อจำหน่ายโดยไม่รับอนุญาต อันเป็นการกระทำเพื่อการค้าและก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชน และมีไว้ในความครอบครองซึ่งวัตถุออกฤทธิ์ประเภทสอง อันเป็นการกระทำเพื่อการค้าและก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชน จับกุมได้ที่ห้องพักในซอยอ่อนนุช ห้าสิบสาม แขวงประเวศ เขตประเวศ กรุงเทพมหานคร ต่อเนื่องบริเวณริมถนนในซอยอ่อนนุช หกสิบเก้า แขวงประเวศ พฤติการกล่าวคือพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกสำราญนวลมารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการปราบปรามยาเสพติดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วม ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลเลขาธิการปปส ร่วมกันเปิดปฏิบัติการระดมกวาดล้างยาเสพติด โดยมีการสั่งการให้ตำรวจทุกหน่วยระดมกำลังโดยกองบัญชาการตำรวจนครบาล โดยพลตำรวจโทสยามบุญสมผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้มีการเปิดปฏิบัติการกวาดล้างเครือข่ายยาเสพติดเด็กเอ็นบาร์โฮส เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการจับกุมผู้ต้องหากว่า เจ็ด ราย ตรวจยึดของกลางเป็นจำนวนมาก ต่อมาพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล หัวหน้าชุดปราบปรามยาเสพติด พลตำรวจตรีโชติวัฒน์เหลืองวิไล ผู้บังคับการสืบสวน กองบัญชาการตำรวจนครบาลได้ร่วมกันสืบสวนขยายผลจากผู้ต้องหาทั้งเจ็ดรายดังกล่าวพบว่ากลุ่มเด็กเอ็นและบาร์โฮสในเครือข่ายมีการสั่งซื้อพอตเคพิสดารซึ่งได้สืบสวนขยายผลจนทราบแหล่งที่มา ต่อมาวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที พลตำรวจตรีธีรเดชได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ เข้าตรวจค้นห้องพักซอยอ่อนนุช ห้าสิบสาม แขวงประเวศ เขตประเวศ กรุงเทพมหานคร เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงพบว่าคนร้ายในห้องพักไม่เปิดประตู ตำรวจจึงได้ถีบประตูเข้าไปตรวจสอบ เข้าไปในห้องกลับไม่พบใคร แต่พบว่าประตูห้องน้ำปิดอยู่ ชุดสืบสวนได้วิ่งเสริมแรงถีบประตูเข้าไปในห้องน้ำอย่างเต็มกำลัง พบตัวผู้ต้องหา จึงได้ควบคุมตัวไว้จากการตรวจค้นห้องพักพบของกลางหัวเชื้อผสมอาหารวัตถุดิบผสมหัวบุหรี่ไฟฟ้าอุปกรณ์แพ็คส่งเครื่องซีและเคตามีนเป็นจำนวนมาก หลังจับกุมผู้ต้องหา ชุดสืบสวนขยายผลไปสู่ตัวการใหญ่นำพาเจ้าหน้าที่ไปซอยอ่อนนุชหกสิบเก้า ชี้เป้าให้จุดจับกุมทำการเข้าจับกุมกลุ่มวัยรุ่นที่กำลังซื้อขายยาเสพติดภายในซอยอ้างกับเจ้าหน้าที่ว่าเป็นตัวการใหญ่ จับผู้ต้องหาได้อีกสองรายปรากฏเป็นเพียงผู้ค้ารายย่อยในชุมชนเท่านั้นเมื่อทำการขยายผลต่อพบว่า ผู้ต้องหาที่ถูกจับคนแรกคือตัวการใหญ่ โดยเป็นพ่อมดผสมพอดเคมีการคิดค้นสูตรด้วยตัวเองและขายแพร่กระจายไปยังกลุ่มเด็กเอ็นและบาร์โฮสเป็นจำนวนมาก ตลอดการจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งสามรายอยู่ในการมอนิเตอร์ของพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กล่าวชื่นชมกองบัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมแสดงความห่วงใยกับผู้ปฏิบัติงานที่อยู่หน้างาน หลังเสร็จสิ้นการจับกุมได้นำตัวพร้อมของกลางนำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย
เรียกเลย อาร์ม
อาร์มอาร์ม อาร์มอยู่ไหมอาร์ม
อาร์ม ไม่เปิดพี่พังนะ อาร์ม เฮ้ย เฮ้ยอาร์มทำไร
เปล่าครับ
ทำไร
กำลังล้างหน้าครับอาบน้ำ
ทำไมไม่เปิดอ่ะ
เปล่าครับพี่
คุยกันก่อน
ครับ
เพิ่งได้งานใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
โอเค ไปนั่ง เออ มันละลายน้ำเปล่า
เป็นแบบลาดพี่
ฮะ เออ มันละละมันละลายน้ำไง เราเข้าไปทำอะไร
กำลังล้างหน้าเลยพี่กำลังจะอาบ
แล้วพอได้ยินเสียง เองได้ยินเสียง
เพิ่งได้ยินตอนเสียงถีบแบบ
โอ้ย ห้องข้างๆกูเรียกมึงห้องข้างๆเขายังออกมาเลย
เองเอาไว้ทำอะไรเนี่ย
เป็นของเก่าของบางทีของเพื่อนผมก็ยืมเอาไว้ใส่เติมน้ำยาบุหรี่ธรรมดาครับ
อ๋อ ใช้อันนี้ผสมกับเคเหรอ
ไม่ใช่ครับเนี่ยใช้น้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าธรรมดาครับ
ใช้ไอโฟนสามกล้องนะมีตังค์
อืม
พี จี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี จี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เออ เหี้ยทำเองเลยเว้ย
ไปทำงานก่อน
ขอขอลางานก่อนได้ไหมพี่
ได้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 
ร้ายแล้วร้ายแล้ว ไม่เห็นโอ้โหไอ้เหี้ยสเกลเต็มเลยว่ะ เหี้ย
ดูก่อนนะสีเขียวเดี๋ยวพี่วนไปดูก่อนนะ
สเกลเต็มเลยพี่
ออกไปแล้ว
ขี่รถแล้วก็ตอนจังหวะเอาอ่ะตอนจังหวะมีคนเดินมาเอาอ่ะพี่ ขี่รถสวนเข้าไปอ่ะ
ได้ มันมันมันจอดตรงนั้นพอดีไหม
เอาดิ เอาดิพี่ขี่ไป
เดี๋ยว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 ปุ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวยังยังพี่ยังเห็นมันเดินมาหามันจะเดินมาหาไอ้นั่นหรือเปล่า คนมันพลุกพล่านเดี๋ยวแป๊บนึง ฟิล์มเห็นไหม โอ้โหเฮ้ย ไม่แน่ใจใช่ใช่นะพี่ว่า
ไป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 
ช่วงเปิดประตูรั่วไอ้นี่นะครับกับไอ้บี
ใช่เสื้อมัน
เสื้อน้ำเงินใช่เสื้อน้ำเงินใช่เสื้อน้ำเงินใช่
ช่อง
เฮ้ยเฮ้ยจอดจอด ตำรวจตำรวจ ลงลงลง ส่งอะไร ส่งอะไรนั่งลงนั่งลง ส่งอะไร ลงลงลง ส่งอะไร ส่งอะไร
ไม่ได้ส่ง
นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว
ถ่ายรูปถ่ายรูป
โอเค เจอแล้ว ไป
พูดดีๆ มึงเอาของมาจากไหน หมดแล้วพี่หมดอะไรไปเอาไหน